ในเมื่อลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับก็ได้เข้าไปแข่งขันระหว่าง LB ไลป์ซิกนะครับแล้วก็ผลปรากฏว่า น่ะสกอร์เป็นอย่างที่ท่านผู้ชมว่านะครับคือ 2-0 นะครับก็คิดว่าจะกินหมูนะครับในรอบ 16 ทีม หรือ 8 ทีม
ครับใช่
นะครับแล้ววันนี้เรามาชูประเด็นว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสติดใน top 8ไหมนะครับ 8 ทีมสุดท้าย ของการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าตอนนี้นะครับถ้าจะเก็บพรีเมียร์ลีก ยากแล้วนะ
ครับ
ยากแล้วเราก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก มีเปอร์เซ็นต์ไหมมีทางไหมเดี๋ยว ขอโค้ชเตี้ยนะครับในการวิเคราะห์วันนี้
ตอนนี้นะครับเราจะมาคุยประเด็นของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลที่เราคุยมาตั้งแต่หลาย EP เนาะ
ครับ
ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เขาเรียกว่าอะไรครับ ฟอร์มกระท่อนกระแท่นมาพอสมควรแต่ทีนี้ค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็โชว์ศักยภาพเห็นว่าเขายังมีดีในทวีปยุโรป
ครับ ครับ
ก็คือสามารถเอาชนะสโมสรอาร์บีไลป์ซิก 2-0 ที่เยอรมันเนื่องจากส่วนใหญ่ทีมจากอังกฤษอ่ะจะไปชนะทีมเยอรมันอ่ะค่อนข้างยาก
ครับ ครับ
แต่ผมยังมั่น
แมนยูยังชนะเลย
แต่ เจเกนคอปเนี่ย เป็น บุคคลที่อะไรอ่ะเป็นบุคคลที่
เคยอยู่กับเยอรมันมาก่อนเนาะ
ใช่แล้วเขาจะรู้ระบบของ
ของเยอรมันดี
บอลเยอรมันแล้วก็ลิเวอร์พูลอ่ะ เป็นทีมที่น่าจับตาและน่ามอง
ครับ
ถามว่าแต่ในลีกเนี่ยลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นแต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลน่าจะเข้าไปสู่ทะยานในรอบ semi-final ได้แล้ว
ครับ
ในรอบ8ทีมสุดท้าย
8 ทีมสุดท้าย
ครับผม
มีสิทธิ์ไหม4 ทีม
เราก็ต้องดูการจับฉลากอีกที
ใช่
เพราะว่าตัวเนี้ยฟุตบอลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าตัวเนี้ยเนื่องจากด้วยสถานะสภาวะโควิด -19 เนี่ย
ครับ
ทุกลีกโปรแกรมอัดแน่นเต็มอรรถรส
ครับ
เราต้องอยู่ที่ว่าการ rotation ของนักเตะของทีมนั้นๆในลีกนั้นๆว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน
ครับ อืม
แล้วเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าทีมนั้นจะชนะหรือเข้ารอบหรือแพ้
ครับ
เพราะว่าต้องดูที่การ rotate นักเตะ
ครับ
แล้วก็ต้องเช็คกันฟอร์มวันต่อวันของนักเตะแมตช์ต่อแมตช์ของนักเตะเนื่องจากการเตะพัก 2-3 วันครั้งเนี่ยถือว่าหนักพอสมควร
ครับ
นี่เป็นปัญหาของนักเตะที่จะมีการกรุบกรอบไม่ใช่ว่าเฉพาะลิเวอร์พูลเพราะว่าอีกหลายๆทีม
อืม ใช่
ก็ต้องมาเช็คกันแมตช์ต่อแมตช์หรือว่าที่กลับไปเยือนที่อังกฤษ
ใช่
ไลป์ซิกอาจจะชนะลิเวอร์พูลก็เป็นไม่ได้
อืม
เราก็ต้องมาติด
เพราะว่าลิเวอร์พูล ปลายสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกต้องเจอกับเอเวอร์ตันด้วย
เอเวอร์ตันด้วยเจอกับทีมแข็งด้วย
เนี่ยหัวหินมากเลย
ลิเวอร์พูลถ้าไม่ชนะเอเวอร์ตัน ก็ยาวเลย เราก็ต้องมาติดตามชมนะว่าลิเวอร์พูลเป็นไงตอนนี้คือฟอร์มเริ่มกลับมา แต่ผมยังมั่นใจว่าลิเวอร์พูลถ้าจับฉลากในงานไม่ยากน่าจะขึ้นเข้ารอบ
8 ทีมแน่นอน
8ทีม
แต่4 ทีมนี่ยาก
4ทีมยากแต่ถ้านอกจากรอบ8ทีมจับฉลากเจอนอกจากรอบ8ทีมแล้วเนี่ย จะมีทีมที่แข็งแกร่งเกือบทั้งหมดละเข้ามา
อืม
เราต้องมาติดตามชมเพราะว่า รอบ8ทีมเนี่ยทีมในลีกเดียวกันสามารถเจอกันได้แล้ว
อืม
ลิเวอร์พูลอาจจะเจอทั้งพวกแมนซิตี้อะไรพวกเนี้ยเชลซีอะไรได้เจอกันได้หมด
ง่อยแน่
ก็เราก็ต้องมาลองดูว่าลิเวอร์พูลจะไปได้ในขนาดไหน
ครับ
ตอนนี้เรื่องของกำลังเราก็คุยในหลายๆ EP แล้ว เราก็อยู่ที่ว่าตอนนี้ฟอร์มนักเตะจะมากันแบบไหน
อืม
อาจจะเป็น3วันดี4วันไข้ก็เป็นไปได้
ใช่
ครับผม
ครับ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
การเพิ่มเติมของ ลิเวอร์พูลผมคิดว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะยังอาจจะมีดีอยู่
อืม อืม
อาจจะไว้ลายเป็นอดีตแชมป์ยุโรป5สมัยอยู่
อืม
อาจจะมีดีอยู่เข้าไป
ผมว่าไม่ไหวอะ
แต่เราก็ต้องมองดูครับมองดูว่ามันจะไปในรูปแบบและในทิศทางไหน
<laughs> ถ้า8ทีมเจอแก่งมากก็ไม่ไหวเนาะ
ถ้าเกิดไปเจออย่างปารีสผมว่ามีร่วง
อืม
ครับ
มีร่วง
มีร่วง แต่
แล้วอ่ะว่าต่อ
อย่างหนึ่งคือ ถ้าเจอทีม ทางอิตาลีผมว่าเหนื่อย
ครับ
ครับเพราะว่าแต่ถ้าลิเวอร์พูลเจอไม่แน่นะถ้าลิเวอร์พูลเจอปารีสอาจจะชนะก็ได้
ครับ
เพราะว่านักเตะคัดโดยส่วนใหญ่หรือว่าถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่งอะ
อืม
ลิเวอร์พูลดีกว่าปารีสนะฮะ
ครับ
ดีกว่า
แต่เพียงแต่ปารีสมันตัวมันดีกว่าเท่านั้นเอง
ตัวมันดีกว่า
ครับ
เขาเรียกว่าตัวแบกมันดีกว่าแต่ถ้าเทียบต่อตำแหน่งลิเวอร์พูลจะดีกว่า
อืม ใช่
ถึงแม้ว่าจะมีตัวเจ็บหรือว่าการขวัญกำลังใจของอลิซองเบเกอร์ก็ได้
ครับ
มันก็มีส่วนหลายๆทีมหลายๆอย่าง
ครับ
ครับผม
มีคำถามไหม
ปัญหาสุดท้ายนะครับผมว่าลิเวอร์พูล ชนะเอเวอร์ตันชนะไลป์ซิก 2-0 ท่านคิดว่าลิเวอร์พูลจะเข้ารอบไหม
ครับ
ในแมตช์ที่ไลป์ซิกต้องมาเยือน
ใช่
ครับผม
จะสู้ไหวไหม
จะสู้แบบไหมหรือว่าคดีนี้อาจจะมีพลิก
ครับ
ก็เป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้เพราะมันเจอกับเอเวอร์ตันนี่
ใช่ครับ
กรอบแน่
ครับ
ครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเรามี2ช่องทาง คือ YouTube กับ Facebook นะครับ Facebook ก็เป็นเพจครับชื่อ The Seed FC ส่วน YouTube ก็มีชื่อคือ The Master Seed Channel นะครับฝากกด
ครับ
Subscribe นะครับเพื่อจะติดตามช่องกันทุกวันนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนคลิป เพื่อจะได้ติดตามกันนะครับเรามีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับฟุตบอลทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี
ครับสวัสดี